รื่องของสำคัญวันนี้นะ ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ 5 ข้อสงสัยคนถือบัตรเก่านะ แล้วมันจะเกี่ยวโยงกับคนที่มีบัตรใหม่ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปในเรื่องของ 5 ข้อสงสัยคนถือบัตรเก่า ผมขออ่านคอมเมนต์พี่น้องก่อนนะครับ สวัสดีพี่มาลสีด้วยนะครับ สวัสดีพี่ยุติพรนะครับ สวัสดีพี่พิมพานะครับ พี่พิมพาน่าจะเป็นสมาชิกใหม่เนาะ ถามว่าประกาศผลเมื่อไหร่นะครับ การประกาศผลยังไม่ได้มีกำหนดการออกมานะครับ พี่พิมพานะครับ ยังไม่ได้มีการกำหนดมานะครับ ถ้ามีการประกาศและมีการบอกมาว่าประกาศผลเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะนำมาแจ้งเลยด่วนเลยนะครับนำมาแจ้งด่วนเลยนะครับ เราก็มาติดตามหาความรู้กันในทุกวันนะครับ เช้าๆแบบนี้เนาะทุกวันเลยนะครับ ก็มาเจอกับนายเอกได้ สมาชิกใหม่ที่ไม่เคยรับชมผมเนาะก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ผมบอกได้เลยว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน ไปดูที่ไหนมานะครับ บอกได้เลยว่าให้มากกว่าที่อื่นแน่นอน แล้วก็ละเอียดจริงๆนะครับ ถ้าใครอยากดูละเอียดก็ดูสดได้ แต่ถ้าใครอยากดูแบบที่ตัดเป็นช่วงๆแล้ว ที่ผมตัดต่อเป็นเรื่องๆแล้ว ก็ไปดูย้อนหลังในช่องได้ ผมจะไลฟ์สดเสร็จแล้วผมก็จะนำแต่ละเรื่องเนี่ยไปลงในช่องแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากดูแบบคลิปสั้นเนาะนะครับพี่เอื้อนมาแล้วนะครับนี่นะครับพี่มาช้ากว่าปกติเนาะ <laughs> นะครับติดตามนะครับติดตามเนาะนะครับติดตามเช็คกันทุกวันเลยนะครับผมก็เช็คอยู่นะตอนนี้สถานะทุกคนนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ผมขอแจ้งนะครับว่าสถานะตอนนี้เป็นเขียวติ๊กถูกเหมือนกันทุกคน 19.6 ล้านคนเหมือนกันทุกคนตอนนี้นะลงทะเบียนไว้ 22 ล้านกว่า แต่ว่าเป็นติ๊กเขียวอันเดียวเนี่ยที่ว่าคุณสมบัติการลงทะเบียนเรียบร้อยเนี่ยนะ 19.6 ล้าน ตอนนี้คาดว่าตรวจสอบไปประมาณ 19 ล้านแล้ว <laughs> อันนี้ผมเดานะ ตรวจสอบไป 19 ล้านแล้วนะเหลืออีก 600,000 นะครับมันถึงได้ช้าอยู่อย่างนี้เนาะ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในเรื่องของข้อสงสัยคนถือบัตรเก่านะครับสำหรับคนที่ถือบัตรเก่ามีคำถามข้อสงสัยมากเลยจริงๆไม่ใช่ 5 ข้อหรอกมันหลายข้อแต่ผมสรุปมาได้ 6 ข้อนะ6 ข้อนะอันนี้สไลด์ทำผิดนิดนึงนะเป็น 6 ข้อนะทำไว้ 5 นะแต่พอเอ้ยลองดูที่มันมีข้อที่ 6 เพิ่มมาด้วยนะครับสำหรับในหัวข้อแรกนะข้อที่ 1 ก็คือบัตรเก่าจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่โอ้โหหลายคนถามมาบอกเนี่ยเดือนหน้าจะได้ใช้อยู่ไหมหรือว่าจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ต้องตอบตรงนี้เลยว่าบัตรเก่าจะสามารถใช้ได้ต่อเรื่อยๆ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 ไม่รู้เดือนไหนเดือนไหนที่เขามีบัตรใหม่ออกมาเดือนนั้นท่านก็จะใช้ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับแต่ผมบอกไม่ได้ว่าท่านจะหมดสิทธิ์ในเดือนกุมภาเลยไหมหรือจะหมดสิทธิ์ในเดือนมีนาหรือจะหมดสิทธิ์ในเดือนเมษานะครับสำหรับคนเก่ามีสิทธิ์สูงนะว่าเดือนกุมภานี้จะได้ใช้เป็นเดือนสุดท้ายนะครับแต่ถ้าหลังจากวันที่ 20 21 ไปแล้วเขายังไม่ประกาศผลนะครับพี่พิมพานะครับถ้าผมคาดการเอาไว้เนาะวันที่ 20 21 เดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้าเขายังไม่ประกาศผลคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่าอยู่ น่าจะได้ใช้ต่อในวันที่ 1 มีนาคมอย่างแน่นอนท่านจะได้รูดซื้อสินค้าเดือนมีนาคมอีก 1 เดือนกันไปเลยนะครับแต่ถ้าเขามีการประกาศผลออกมาภายในเดือนกุมภานี้นะสิทธิ์ของบัตรใหม่จะเริ่มวันที่ 1 มีนาคมเพราะฉะนั้นคนที่ถือบัตรเก่าจะได้ใช้เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนสุดท้ายนั่นเองนะครับแต่ในอีกกรณีหนึ่งคือมีนาคมก็ยังไม่ประกาศเมษาคนที่ถือบัตรเก่าจะได้ใช้ต่ออีก 1 เดือนนะครับหรือยืดไปเดือนเมษาก็ยังไม่ประกาศผลอีกท่านก็จะมีสิทธิ์ได้ใช้ในเดือนพฤษภาคมนั่นเองสำหรับคนที่ถือบัตรเก่าอยู่นะครับทีนี้มันจะเกี่ยวโยงกับคนที่รออยู่ก็คือคนที่อยากจะมีสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับเขาก็จะต้องรอไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมคาดว่ามีนาเนี่ยน่าจะไม่พลาดเขาน่าจะเตรียมประกาศแล้วแหละนะครับตอนนี้เพราะว่าทางน้องๆธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.เตรียมพร้อมนะครับรับมือพวกท่านอยู่แล้วเตรียมพร้อมแล้วนั่นเองนะครับเตรียมพร้อมแล้วนั่นเองนะสำหรับในเรื่องแรกเนาะหัวข้อที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของบัตรเก่าเมื่อเลิกใช้แล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนนะบัตรเก่าเมื่อเลิกใช้แล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนนะครับตอบได้เลยว่าตรงนี้เขาจะมีหนังสือนะทำการคืนนะครับแต่ผมคาดว่าน่าจะคืนตอนช่วงยืนยันตัวตนจะง่ายที่สุดนะช่วงยืนยันตัวตนสำหรับคนที่มีบัตรเก่าก็น่าจะต้องเตรียมออกมาด้วยเดี๋ยวต้องรอเขาประกาศอีกทีนึงแต่ถ้าเขาประกาศออกมาว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าไม่ต้องนำมาคืนเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกก็ได้อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นในแนวนั้นนะครับมันจะออกได้2หน้านะครับสำหรับเมื่อเลิกใช้แล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนก็คือเอาไปทำอะไรก็ได้เก็บเอาไว้ก็ได้นะครับเนี่ยหรือจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับในกรณีแรกกรณีที่2เขาจะมีเอกสารให้ท่านไปทำการคืนนะครับมีมาแล้วนะเอกสารเคยออกมาแล้วนะครับรอบหนึ่งในช่วงโควิดนะครับสำหรับคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในรอบนู้นนะในรอบก่อนก็จะต้องทำหนังสือคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับข้อที่2เนี่ยผมตอบได้เลยว่าจะเอาไปไว้ที่ไหนมี2กรณีคือเก็บเอาไว้ที่ท่านเองหรือจะไปคืนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้มี2กรณีนะครับรอเขาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบัตรเก่าเลิกใช้แล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนนะครับหัวข้อที่3เนาะนะครับถามว่าเงินเติมเข้าพิเศษจะมีมาอีกเมื่อไหร่นะจะมีอีกไหมสำหรับคนที่ถือบัตรเก่าอยู่บอกตรงนี้เลยว่าก่อนการเลือกตั้งนะมันจะเกี่ยวโยงกันนิดนึงนะทุกท่านมันจะมีการเกี่ยวโยงกับการบริหารเกี่ยวกับการเมืองนิดนึงนะครับคือก่อนการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะไม่มีการเติมมาแล้วนะถ้าสมมติคนเก่าได้ใช้ต่อมีนาคมได้ใช้ต่อเมษายนนะน่าจะไม่มีการเติมเงินช่วยมาแล้วนะครับอันนี้ในแนวคิดผมเองนะแต่ดูจากที่เขาวางแผนไว้นะครับน่าจะไม่มีแล้วนะครับน่าจะไม่มีแล้วสำหรับเงินเติมช่วยไม่ว่าจะเป็นช่วย ผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นช่วย พิเศษเข้าไป200บาทเหมือนเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับเขาช่วยไปแล้วนี่นะครับเขาก็จะต้องเว้นระยะนิดนึงนะครับจะต้องเว้นระยะนิดนึงก็จะยังไม่มีเงินเติมพิเศษอะไรเข้าไปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ถือบัตรเก่าเนาะนะครับหัวข้อที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ลงทะเบียนใหม่ไปแล้วนะคนที่ถือบัตรเก่าลงทะเบียนใหม่ไปแล้วผ่านไหมผ่านชัวร์ๆเลยไหมเพราะฉันเนี่ยเป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่าอยู่แล้วนะมันน่าจะมีตรงตามเกณฑ์นะบางคนบอกว่าคนเก่าผ่านแน่นอนอันนี้ผมต้องขอแจ้งเลยว่ามีสิทธิ์เท่ากันทุกคนไม่ว่าท่านจะเคยรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเก่าหรือท่านเป็นคนใหม่ที่มาสมัครลงทะเบียนใหม่นี้นะครับปี66เนี่ยที่ท่านจะได้รับใช้สิทธิสวัสดิการใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเคยมีบัตรเก่ามาแล้วเคยผ่านเกณฑ์เก่าๆมาแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะไม่เกี่ยวนะ50-50 ทุกคนแต่ท่านเช็คเกณฑ์ของท่านแล้วถ้าท่านอยู่ในเกณฑ์อันนั้นท่านผ่าน 100% นะถ้าท่านอยู่ในเกณฑ์นะถ้าท่านผ่าน 100% แต่มันมีหลายคนที่เคยมีบัตรสวัสดิการเก่าอยู่แล้วแล้วรายได้ของท่านมีการหมุนเวียนในบัญชีเกินเกณฑ์ที่เขากำหนดหรือท่านมีทรัพย์สินที่ท่านมีถือครองอยู่นะครับหรือในครอบครัวของท่านนะครับมีคนที่มีรายได้สูงนะครับอันนี้สำคัญเลยก็คือคนที่อยู่ในครอบครัวของท่านบางทีท่านเองเนี่ยรายได้ไม่สูงหรอกแต่ว่าคนที่อยู่ในครอบครัวหมายความว่าตามกฎหมายนะสามีภรรยาอะไรประมาณนี้นะครับสามีนะครับมีรายได้สูงภรรยามีรายได้น้อยอย่างนี้นะครับเมื่อเขามาหารเฉลี่ยเขาดูรายครอบครัวนะครับคนเก่าครั้งก่อนๆที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาไม่ได้ดูนะว่า สามีท่านหรือภรรยาของท่านมีรายได้สูงหรือเปล่าแต่ในรอบนี้เขาตรวจสอบทั้งหมดบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่จะหลุดนะบอกเลยว่าไม่ชัวร์ ตอบได้เลยว่าคนที่เคยมีบัตรเก่าอยู่นะครับบางคนหลายคนบอกว่าผ่านแน่นอนเพราะเคยผ่านเกณฑ์เก่ามาแล้วผมบอกเลยว่าไม่ชัวร์นะครับอันนี้ตอบได้เลยข้อที่4เนี่ยว่าไม่ชัวร์ถ้าถามว่าจะลงทะเบียนใหม่ลงทะเบียนใหม่ไปแล้วเนี่ยผ่านชัวร์ๆแน่นอนไม่ใช่นะสำหรับคนถือบัตรเก่านะครับต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้เนาะนะครับก็น่าจะคลายข้อสงสัยกันไปสำหรับในเรื่องของ คนเก่าไปลงทะเบียนใหม่แล้วจะผ่าน แน่นอนเลยไหมนะครับตรงนี้เรื่องที่5นะครับก็คือในเรื่องของการใช้บัตรเก่าของท่านเนี่ยบางคนบอกว่าบัตรหายทำอย่างไรโดนเครื่องดูดนะครับเครื่องที่ ATM ของกรุงไทยดูดเข้าไปจะทำยังไงบัตรชำรุดไม่สามารถใช้งานได้แล้วจะทำยังไงอันนี้ต้องติดต่อทางธนาคารกรุงไทยแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขายังมีบริการให้อยู่หรือเปล่าเพราะมันเป็นรอยต่อระหว่างการเปลี่ยน ที่จะไปใช้บัตรประชาชนแทนแล้วเขาอาจจะ ไม่ทำให้นะเขาอาจจะไม่ทำให้แล้วเพราะว่า โครงการมันจะยุติแล้วนะครับโครงการบัตรเก่าเนี่ยนะครับไอ้บัตรตัวเก่าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ผลิตออกมาใหม่แล้วนะครับถ้าใครที่โดนเครื่องดูดให้ติดต่อธนาคารตรงนั้นเลยนะหรือไม่ก็โทร call center ให้เขามาเปิดเครื่องนะครับ ATM แล้วให้เขา ทำการดึงเครื่องออกมาให้นะแล้วก็อาจจะต้องยืนยันตัวตนหน่อยว่าท่านเป็นเจ้าของจริงๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับจะต้องเตรียมบัตรประชาชนอะไรไปด้วยไปยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่ที่เขามา ถอดแกะเครื่อง ATM แล้วเอาบัตรของท่านออกมาให้นะครับตรงนี้เนาะอันนี้ก็ แจ้งไว้เลยว่าบัตรหายโดนเครื่องดูดบัตรชำรุดนะใช้งานไม่ได้ต้องติดต่อกับทางธนาคารกรุงไทยแล้วดูอีกทีว่าเขาจะให้ท่านดำเนินการอย่างไรสำหรับในเรื่องที่5นี้นะครับเรื่องสุดท้ายเรื่องที่6นะบางคนไม่ได้เช็คนะครับมีเงินค้างอยู่ในบัตรนะ มีเงินค้างอยู่ในบัตรอันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วเมื่อช่วงที่ผ่านมานะบางคนเป็นคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนๆอยู่แล้วแล้วไม่รู้หรอกว่ามีเงินสดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเมื่อก่อน ช่วงโควิดเขามีเงินเติมมาให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วท่านไม่ได้เช็คนะท่านไม่ได้เช็ควิธีการที่จะเช็คก่อนที่ท่านจะหมดสิทธิ์ใช้ถ้าสมมุติเงินมันค้างอยู่แล้วบัตรมัน โดนเลิกใช้ไปนะครับเพราะว่าโครงการใหม่มาเนี่ยท่านจะไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับสวัสดีพี่ก้อยด้วยนะครับมาแล้วเนาะนะครับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับก็ฝากนะครับดูนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับสำหรับเรื่องของ5ข้อสงสัยคนถือบัตรเก่านะครับตอนนี้ผมอธิบายมาถึงในเรื่องที่6แล้วข้อที่6แล้วนะครับถ้าใครดูไม่ทันเนาะเดี๋ยวไปดูย้อนหลังในช่องได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกเอาไว้ให้ใน เรื่องสั้นๆนะครับสำหรับเรื่องต่างๆที่ผมนำเสนอไปวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่ มานำเสนอกับทุกท่านบางคนสงสัยจริงๆแล้วไม่สามารถไปถามใครได้สามารถมาถามที่ผมได้ผมถามปุ๊บผมตอบเลยนะครับถามสดๆตรงนี้ผมตอบได้เลยนะครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของการเช็คเงินสดค้างท่านจะเช็คได้อย่างไรว่ามีเงินสดที่สามารถรูดซื้อสินค้าก็ได้หรือท่านจะไปกดออกมาเป็นเงินสดก็ได้ตรงนี้บางทีบางคน ไม่ได้เช็คนะครับแล้วเงินมันมีค้างอยู่นะ ถ้าท่านอยากจะใช้ให้หมดแนะนำให้ใช้ให้หมดภายในกุมภานี้นะ และวิธีการเช็คนะครับก็คือให้น้องๆพนักงานเซเว่นก็ได้นะเช็คก็ได้นะสำหรับบัตรเก่าหรือ นะไปที่ร้านค้าที่ท่านเคยรูดซื้อสินค้านั่นแหละให้เขาดูให้ว่าในบัตรเนี่ยมันมีเงินสดแต่ต้องบอกเขาว่าเป็นเงิน e-money นะครับเป็นเงิน e-money นะไม่ใช่เงินที่ เข้าทุกวันที่1นะอันนี้จะเป็นเงินสดที่ค้างอยู่ก็คือเงินสดที่เข้ามาเรื่อยๆในแต่ละเดือนเนี่ยแต่บางคนไม่ได้เช็คเนี่ยมันสามารถกดถอนก็ได้หรือจะไปรูดก็ได้ให้ ร้านค้าเขาเช็คดูให้ว่าเงินใน e-money มีเหลือไหมถ้ามีเหลือ ใช้ให้หมดภายในเดือนนี้นะครับบางทีท่านได้รับส่วนลดอะไรต่างๆมาตรงนี้นะครับแต่ เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับผมก็ดูแล้วว่าน่าจะมี ภาระผูกพันไปจน อีก1เดือนนะครับในช่วงที่มีบัตรใหม่แล้วก็คือสำหรับคนที่มีเงินเข้าในทุกวันที่18นะใครเช็คตนเองด้วยนะใครที่มีเงินเข้าทุกวันที่18นะครับของเดือนจะเป็นเงินช่วยค่าไฟเนี่ยเขาจะให้เราจ่ายในเดือนนี้ไปก่อนแต่ว่าท่านจะต้องไปใช้สิทธิ์ เงินมันจะเข้าเดือนหน้าอย่างเนี้ยถ้าสมมติ มีนาคม บัตรใหม่ใช้ได้นะใช้บัตรประชาชนแทนได้1มีนาคมเงินมันจะเข้าในช่วงของวันที่18มีนาคมด้วยเพราะว่าเราจ่ายค่าไฟไปเดือนกุมภาเนาะ แล้วมันถึงจะไปเข้าเดือนถัดไปก็คือเดือนมีนาคมสำหรับคนที่ถือบัตรเก่าแล้วได้รับนะครับสวัสดิการในเรื่องของเงินช่วยค่าไฟเนี่ยท่านน่าจะต้องได้ใช้อีกนะครับในวันที่18มีนาคมหรือ18เมษายนนะครับถ้ามันยืดไปเนาะนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องมาตามกันว่าในเรื่องของเงินช่วยค่าไฟเนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์พัวพันไปอีก1เดือนหรือไม่นะครับตรงนี้นะครับก็เน้นย้ำชัดกันนะครับในเรื่องของจริงๆแล้ว6ข้อสงสัยนะไม่ใช่5ข้อนะอันนี้ผมทำสไลด์มาผิดนิดนึงนะ6ข้อสงสัยคนถือบัตรเก่าและพัวพันนะครับและมีเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกับคนใหม่ด้วยก็น่าจะกระจ่างชัดกันใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้มี ข้อสงสัยอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะสามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ